สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเรานะคะ คณะครูกศนตำบลตาจงนะคะ วันนี้นะคะที่เราได้มาเปิดหลักสูตร สี่สิบ ชั่วโมงระยะสั้นนะคะ คือการขยายพันธุ์ผักหวานนะคะ เราจะพาไปดูนะคะว่าวิธีขั้นตอนทำยังไงบ้างนะคะ เชิญติดตามรับชมเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ
อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน
สวัสดีค่ะค่ะ วันนี้ทางครูกศนตำบลตาจงนะคะ จะมาในศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงหมู่บ้านเทพยักษ์หมู่ที่ สิบแปด นะคะตำบลตาจงอำเภอละหานทรายนะคะ มาพบกับท่านวิทยากรของเรานะคะ คือคุณพี่จรัญเชื้อสูงเนินนะคะ ที่ได้รับเกียรติมาเป็นวิทยากรของเราในวันนี้นะคะ จะมาติดตามการปลูกผักหวานนะคะ ว่าปลูกยังไง การเจริญเติบโตยังไง เก็บผลผลิตยังไงนะคะ เชิญติดตามรับชมกันเลยนะคะ
ที่เราเคยหลงลืมไปนาน
ค่ะ เรามาดูนะคะว่าก่อนที่เราจะมาปลูกอ่า ผักหวานสวนผักหวานได้นี่อ่าคุณจนันได้แรงจูงใจจากไหนคะถึงได้มาทำสวนผักหวานนะคะ
ครับ เมื่อก่อนผมเดินทางไปทำงานต่างประเทศประเทศสิงคโปร์ เป็นเวลา สิบแปด ปี ทีนี้ต้องการกลับบ้าน ก็เลยศึกษาหาวิธีหาอาชีพใดมารองรับ ที่จะผมจะอยู่บ้านได้ เพราะว่าผมต้องมีรายได้ตลอด
แล้วได้ศึกษาก่อนที่เราจะมาปลูกผักหวานเนี่ยค่ะ ได้ศึกษาจากที่ไหนหรือแหล่งเรียนรู้ที่ไหนบ้างนะคะ ในการมาปลูกผักหวานในครั้งนี้
ก่อนที่จะ ตัดสินใจทำสวนผักหวาน
ค่ะ
ได้ ศึกษาหาความรู้ใน YouTube
ค่ะ
หลายๆคลิปเป็นเวลา สามถึงสี่ ปี พอได้ ข้อตกลงแล้วก็ โทรมาสั่งให้แม่บ้านหาต้นผักหวานมาปลูกครับ
อ๋อค่ะ แล้วรายได้ล่ะคะในการปลูกผักหวานรายได้ดีไหมหรือยังไงรายได้ต่อวันต่อเดือนเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อก็พออยู่ได้ครับทำสวน ถ้าไม่ฟุ่มเฟือยมากๆก็อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยถึงแปดร้อยต่อวัน
อ๋อค่ะ แล้วช่องทางการจำหน่ายนะคะ เราจำหน่าย ผลผลิตผักหวานของเราถ้าเราเก็บไปแล้วนะคะจำหน่ายในช่องทางไหนบ้างคะ
จ้ะก็ ช่วงแรกๆเขาไม่รู้จักเราเราก็ลง เฟซบุ๊ก ขายในชื่อของธัญดาเชื้อสูงเนิน
ค่ะ
หลังจากนั้นพอลูกค้าเริ่มรู้เขาก็จะมาเองที่สวนครับ ไม่พอขายครับ
อ๋อ อ๋อตอนนี้ไม่พอขายใช่ไหมคะ
จ้ะ
มีแนวโน้มที่จะขยายไปข้างหน้าอีกไหมคะ
ก็ ถ้ามีพื้นที่มีโอกาสผมจะเพิ่มอยู่
อืมค่ะ ตอนนี้ที่ปลูกอยู่นะคะ มีพื้นที่ที่ปลูกแล้วนะคะ ประมาณกี่ไร่
รวมๆประมาณโดยประมาณประมาณสามไร่ครับ
อ๋อประมาณสามไร่นะคะค่ะ อันนี้คือการขยายพันธุ์ผักหวานนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ เชิญมาดูได้นะคะ ที่บ้านผู้ใหญ่ธัญดาเชื้อสูงเนินนะคะ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านเทพยักษ์นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะให้คุณพี่จรัญนะคะ พาเข้าสวนไปดูนะคะว่า เราเก็บยอดยังไง ผลผลิตยังไง หรือเราจะเก็บเม็ดยังไงนะคะ ลูกที่สุกแล้วเราจะต้องมาทำยังไงให้เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้คุณพี่จรัญพาเราเข้าไปชมในสวนนะคะค่ะ
ผักหวานป่านี้ อายุสี่ปีนะครับ ซึ่งเราจะเริ่มเก็บผลผลิตตั้งแต่สามปี พอครบสามปีเราจะเราก็จะตัดแต่งไม่ให้มันสูงเพื่อที่จะเก็บง่าย เวลาเก็บก็เราก็จะรีเลยไม่ไม่ต้องเด็ดนะครับ เทคนิคการปลูกก็คือปลูก ให้ผมใช้แคเป็นพี่เลี้ยง ซึ่งมันมีพืชหลายตัวที่จะเป็นพี่เลี้ยงได้ แล้ว ที่เราเลือกใช้แคเพราะว่าแคมันโตไว มันสามารถที่จะทำให้ผักหวานโตเร็ว แล้วก็เชิญทางนี้ครับ นี่คือดอก นี่คือดอกผักหวาน ซึ่ง เราจะใช้เวลา ประมาณสี่เดือนถึงจะเป็นเม็ด ที่เราจะทำไปไปไปขยายพันธุ์ต่อ นี่คือ เมล็ดผักหวานนะครับ ที่สุกแล้วมันจะเป็นสีเหลือง ต้องออกใหม่ๆมันจะประมาณเดือนมกรามันจะเป็นสีเขียว ใช้เวลาประมาณสี่เดือน ซึ่ง ผักหวานต้นนี้อายุประมาณเจ็ดปี แล้ว พอมันเหลืองอย่างนี้เราก็จะตัดไปเพื่อที่จะทำการขัดเพชร ตัดมาเราก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ นะฮะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราต้องปอกเปลือก เด็ดเลยครับปอกเปลือกจะมีเปลือก เอ่อ เปลือกงอกแล้วก็จะเจอ เนื้อสีเหลืองนะครับ เนื้อสีเหลืองตัวนี้เราต้องเอาออกให้หมด แต่ว่ามันจะลื่นมากเรามีวิธีก็คือ ปอกเปลือกแล้วก็ไปใส่ถังแช่น้ำไว้ประมาณสี่คืนสามหรือสี่คืน แล้วเราก็ทำมาทำการขัด ขัดจนเนื้อสีเหลืองออกเราจะเราก็จะใช้ ฝอยขัดหม้อแล้วก็ขัด นี่คือตัวที่แช่สี่คืนแล้วนะครับ เราก็ขัดขัด ขัดจนเนื้อสีเหลืองมันออกจนได้ จนให้มันได้แบบนี้ แล้วเราก็ผึ่งลมไว้ สามถึงห้าวัน สามถึงห้าวันนะครับพอ พอได้เวลาแล้วเราอย่าให้เกินนี้เพราะว่ามันเป็นเมล็ดอิ่มน้ำ ทิ้งไว้ให้ไม่แห้งไม่ได้เน้นนะครับให้ผึ่งลมห้ามผึ่งแดด แล้วเราจะ ไปทำการเพาะโดยวิธีการทำให้งอก เดี๋ยวเราจะมีพิธีกรอีกท่านหนึ่งมา นำพาท่านไปถึงวิธีการงอกและลงถุงต่อไปนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะกลุ่มเกษตร อ่าบ้านเทพยักษ์เนาะค่ะสำหรับมื้อนี้ก็เป็นโครงการนะจากทางกศนอำเภอละหานทรายนะคะอ่าจัดการอบรมในส่วนของการ ขยายพันธุ์ผักหวานป่านะคะสำหรับการขยายพันธุ์ผักหวานป่าก็มีอยู่สองวิธีนะคะวิธีแรกก็คือการขยายด้วยเมล็ดอ่าก็มื้อนี้เฮาสิมาขยาย อ่าสอนการขยายด้วยเมล็ดนะคะว่าให้ขั้นตอนเป็นแบบใดนะคะก็เริ่มจากการเก็บเอามาล้างแล้วก็เอามาเพาะนะคะเฮ็ดจังใดจังสิอ่าเกิดนะคะเพราะว่าผักหวานนี่เป็นพืชที่ปลูกยากแต่ก็ปลูกได้นะคะคือการตอนกิ่งนี่เฮามาเบิ่งแบบ เพาะเมล็ดก่อนนะคะก็ ตั้งใจแล้วก็เอาไปเฮ็ดเองนะคะสิได้มีผักหวาน ปลูกกินเองแล้วก็เหลือก็ขายค่ะสำหรับตอนนี้เฮาไปเบิ่งในส่วนของการผสมดินเริ่มต้นว่าเฮาเฮ็ดแบบใดนะคะ สำหรับในส่วนของส่วนผสมนะคะก็จะมี อ่าเริ่มจากดินแกบดำแล้วก็ปุ๋ยหมักนะคะหรือว่าปุ๋ยคอก
เจเรื่องว่าได้ฟัง
ปุ๋ยคอกนี่ต้องเอาที่มัน
ไอ้โรดมามา
มันใน มันนะ
ไปเอาบอลจับบอลมาแตกเนาะ
เวดาใส่กล้องเลยนั่น
ไม่อยากไปกล่องก็ได้
เอา
ไม่ก็กล้องดังได้ไงโอ้ยมันต้อง
ใส่กล้องยายมันไงได้ยาย
ไงเขาดังนี่ล่ะคือ
อ่าซอยกันซอยกัน อ่าในส่วนของ การผสมเนาะคลุกเคล้าให้เข้ากัน
เออจำแล้วล่ะ
ผู้ใดอยากมีกรรม
ผู้ใดอยากมีกรรมรอใส่กัน
ผู้ใดอยากมีกรรม
กูสาวๆเลย
ยายระวังจก
ระวังมันจุกเลยไง
ค่ะสำหรับ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยว
การคลุกเคล้าก็ให้มันให้มันละเอียดให้เนื้อมันเข้ากันนะคะเวลาเราไปปลูกมันก็สิได้บ่เข้มอยู่จุดใดจุดหนึ่งค่ะสำหรับในส่วนของดินผสมปลูก สูตรนี้ใส่ได้ทุกอย่างนะคะเพราะจะไม่บ่เป็นจะเป็นเฉพาะผักหวานป่า อ่าพืชทุกชนิดเท่ากับผสมได้
ไม่ยังถูก
เดี๋ยวหมูแต่ว่ากัน
แต่วันวันปุ๋ยก็เอาปุ๋ยอันสีดนๆกันมาตี
ปุ๋ยต้องปุ๋ยขิงว่าถ้ามันต้องให้มันเย็นก่อนจะไปเอาใหม่ๆเด้อมันเข้ม
เอาข้างล่างเขา
จะเอาเอาที่มันออกนอกคอกแล้วไหม ที่มันออกไปข้างๆคอก
เอาแกบก็ต้องเอาเก่าๆเหยียบไม้มันฮ้อน
จะแกบกับแกบเก่า แกบไม้มันฮ้อนแมนแกบก่อน
แกบมูเน่าแล้ว
จ้ะ
ดินก็เอาดินเพราะว่ามัน
ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะตัวใดมันแข็งก็เก็บออกหรือว่ามีหากหญ้าก็เก็บออก ในส่วนของการผสมดินบ่ยากนะคะ
อันนี้แห้งแท้
ขอให้เฮามี
แต่ว่าจะซื้ออะไรมาใส่อยู่บ่
ส่วนผสมให้ครบผสมให้มันเข้า
ฮะ บ่ได้ซื้อดินนั่นใส่อยู่บ่
ดิน
ดินแหมซื้อแหม
บ่เฮาเอาดินดินธรรมดานี่แหละถ้าเฮามาเฮ็ดเอาเองถ้าเฮาไปซื้อมันแพง
บ่จะบอกได้ซื้อ นี่แหละก็ดิน
เออถ้าเฮาไปซื้อ
ดินเท่านี่ละ
ถ้าเฮาดินมันจะมันจะลงลงที่ราก เฮาใส่ถุงยาวได้ค่ะแต่ที่ที่เอาถุงขนาดนี้เพราะว่าเฮาเพาะแล้วเฮาปลูกเลยเฮาบ่เก็บข้ามปีนะคะถ้าท่านใดที่ว่าเตรียมพื้นที่ยังบ่ทันได้พร้อมอันนี้คือเฮาปลูก
มาแม่เฮ็ดดักมันนำ
แต่เฮาปลูกเลยเฮาบ่ต้องการไปเอาไว้โดนนะคะถ้าท่านใดที่เก็บไว้โดนก็เอาถุงยาวๆตามสะดวกได้นะคะแล้วก็เฮาวางเม็ดผักหวานแบบนี้ เอาดินโรยๆนิดเดียวอย่าใส่เยอะนะคะยัดยัดถมเยอะ นิดเดียวให้เม็ดผักหวานโผล่ๆแบบนี้ ยามนั้นมันก็สิดีดดีดสลัดเม็ดออกมาเองนะคะ
อัน คุณแม่เอาไปเอาไปกาให้แต่พอ
บ่ยากนะคะในขั้นตอนของการวางเม็ด